ทุกคนใครเห็นธนดลโพสต์บ้างวันเนี้ย ที่นางเกรี้ยวกราดอะนางแบบว่าถ้า FC ทะเลาะกันนะให้เรียกนางนางจะไปแยกเองอะ คือจะตบทั้งสองฝั่งเลย feel นั้นน่ะ น้องแชร์คลิปอะ ที่เวลา มันตลกตลกอะนะทุกคนคนทะเลาะกันแล้วมีคนหนึ่งไปแยกอะไรอย่างเงี้ยก็ตบทั้งสองฝั่งเลย ธนดลนางก็ feel แบบว่าเกรี้ยวกราดค่ะช่วงนี้ประจำเดือนมาเนาะก็ แชร์คลิปเขาก็บอกว่าถ้า FC ทะเลาะกันบอกนุกนะเรียกนุกนะเดี๋ยวนุกจะไปแยกเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ฮามากอะสำหรับบุ๋มนะใครจะซีเรียสเรื่องของเขานะใครจะอะไรยังไงเรื่องของเขานะ ใครไม่มีความสุขก็เรื่องของเขานะอันนี้บุ๋มเห็นแล้วบุ๋มฮาบุ๋มชอบอะชอบเวอร์ชั่นนี้ ทะเลาะกันดีนัก feel นั้นอะน่ารักเดี๋ยวนี้เกรี้ยวกราดค่ะประจำเดือนมาช่วงนี้ประจำเดือนมาเนาะ นางหล่อเนาะนางตัวเล็กผอมลดน้ำหนักไงนางผอมแต่น่ารักแต่ชอบเวอร์ชันนี้มากค่ะเกรี้ยวกราดบ้าง
เพลงอะไรเนี่ยพี่ เพลงหลังคาแดง เพลงอย่างหลังคาแดง โอ้การดากลับมาหาพี่เถิด ใครขอ อุ้มไม่อยากอุ้มหมาไหนอุ้มหมาอยู่ไหน
อุ้มแมวไหม
พี่ขอเพลงอะไร ฮะ
หลังคาแดง
เพลงอะไรวะ อ๋อบ้านของพี่มันก็ไม่ใหญ่ไม่โต อยู่ตึกบางปะกงจะไม่ชอบหลังคา พี่
โอ้ขอเพลงตามอายุ
ขอแกะก่อนได้ไหม ตอนนี้มันเพลงนี้มันดังใน TikTok ใช่ไหม แล้วมันจะมีท่าเต้นอะไรเงี้ย โอ้ที่จะขอมาเนาะคือว่ากูลองได้เบิดทุกเพลงใส่บุเนาะ พูดในใจ
ดังไปหน่อย
อ้าวเพลงนี้ก่อนนะพี่บีก่อนเดี๋ยวไม่ต้องบอกต้องการเสียใจนี่ นานมากครับเพลงเนี้ย มันขึ้นว่าไงนะพี่
อะไรมันผูกกันเลย
บอกต้องการเสียใจแล้วก็ แผลที่ไม่มีวันหาย yesterday ป่ะ Yes yesterday ผมโง่
แม่น
จำได้วะเนาะ อ่ะ ไม่ต้องเปะก็ได้ดอกเรียนไปโลด อ่ะ คีย์สูงเหรอ อ่ะก็เดี๋ยวร้องคีย์ผู้ชายเอา โคทานเอาบอต้องการคือแต่ขันคอยลองสูงไม่สูงหมดนะ เอาขึ้นชิ้นหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะลองอีกออฟเทปหนึ่งนะเพราะมันจะสูงแห้ง เด็กของผู้หญิงกันเลยดิเดี๋ยวเขาจะลองอีกออฟเทปหนึ่งลงไปเลย เอาลองมาดู เดี๋ยววันข้างหน้าถ้าจะ sound check เดี๋ยวส่งไปในเฟซก่อนนะเดี๋ยวนักดนตรีฟังสักหน่อยก่อน มาคือเลย บ่แม่นขอทานเอาบ่ต้องการสื่อใจเก็บเอาคืนไปถ่ายมันพอคำตามหน่อยบ่แม่น แต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า เกินบ่เคยหักกันเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากพบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่ อยากสิเข้าไปที่แค่ดูแลหัวใจให้บ่โดนอองตองให้ได้เป็นคู่ของให้ได้เป็นแม่ของบางคำหน่อยให้ได้เป็นคนเราจะไปแล้วคนคอยสุดท้ายแล้วแต่หอยกับรอยยิ้ม ไป บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากพบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่ อยากสิเข้าไปเช็คแค่ดูแลหัวใจ แผลที่ไม่มีวันหาย ห้องนึง หลายรอบแล้วใช่ไหมโอ้แสดงว่ายังไม่ได้หรอกใครขอมาเนี่ย ผมมาร้องได้แต่หูผมก็ไม่อยากร้องมันก็ก้ำกึ่งไง ถ้าร้องไม่ได้เอาเพลงอื่นได้ไหม อยากฟังเพลงนี้เดี๋ยวกลับห้องไปเดี๋ยวเปิด YouTube นะ
ง่ายดี
เอาง่ายๆไปเลยเปิด YouTube ฟังต้นฉบับลองร้องเนี่ยแกร้องเพราะ ยองกูแต่เนาะ เอาสิปะ นี่แผลที่มันเป็นมันหงายนี่
ครับ
ให้บักตึงร้องปะ บักตึงเดี๋ยวบักตึงถ่าร้อง
อ๋อ